ใฝ่หา เพื่อจะให้คนอื่นมองเราว่าฉันเป็นคนดี ในชีวิตฉันที่เกิดมา ฉันจะเล่าให้ฟัง ฉันก็เป็นคนเหมือนเธอ ทุกโลก ทุกหน ทุกแห่ง พอฉันพ้อยเข้ามาในชีวิตของฉันแล้วจริงๆ ฉันได้พบว่าฉันไม่ได้โดดเดี่ยว แม้ฉันจะอยู่เพียงลำพัง แต่หัวใจทั้งชีวิตมันก็ไม่ได้ง่ายอย่างนั้น เพราะหัวใจทั้งชีวิตมันต้องปรับและเปลี่ยนไปตาม ความไม่รู้กับความรู้ที่เป็นยอดของการเป็นคนที่ประสบความสำเร็จ และหลายคนคงมองว่า ฉันประสบความสำเร็จแล้วเหรอ ฉันถึงจะมาออกสอนเนี่ย ฉันทำมันได้แล้วเหรอ ฉันถึงจะต้องมาสอนคุณ แต่โลกนั้นเปลี่ยนไป คนกล้าออกกล้องกล้าสอน และกล้าขาย จะทำสามสิ่งนี้อย่างไงก็ประสบความสำเร็จ เพราะโลกนี้มอบให้มนุษย์ที่จะเอาใจใส่ในการปลูกฝังจิตใจตัวเองทีละเล็กๆน้อยๆ เพื่อจะให้สิ่งเหล่าเล็กๆน้อยๆเกิดเป็นเหตุที่สามารถเข้าใจคนอื่นได้อย่างมีเหตุผล กลับไปทำสิ่งนี้กับตัวเองกันนะครับ ไม่ได้บอกว่าจะทำสิ่งนี้แล้วตัวเองจะรวยเลย คุณจะได้สารแห่งความสุขของกำลังอันเฟื่องฟูที่คุณได้จากการฟังผมในครั้งนี้ เพราะต่อให้คุณฟังจนตาย ถ้าคุณไม่บวกลงมือทำ ไสมันจะสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีด้วยเล่า